สวัสดีค่ะวันนี้แอนจะมาพูดถึงปัญหาผิวหน้าที่คนเราพบเจอกันในปัจจุบันนะคะเกี่ยวกับริ้วรอยตีนกาฝ้ากะจุดด่างดํานะคะหรือว่าหน้าไม่โยกกระชับเดี๋ยวแอนจะมาให้ข้อมูลก่อนนะคะผิวคนเรามี3ชั้นค่ะครีมเซตนี้นะคะจะบํารุงลึกถึงระดับเซลล์ผิวชั้นในสุดเลยนะคะเมื่อผิวได้รับการฟื้นฟูนแล้วผิวก็จะเข้าสู่การย้อนวัยนะคะตัวนี้เป็นโก้แฟกเตอร์จากสเต็มเซลล์ที่สกัดจากไขมันมนุษย์ สามารถซึมซับสู่ผิวได้รวดเร็วเห็นผลภายใน7-15วันค่ะครีมเซ็ตนี้จะเทียบเท่ากับการฉีดโบท็อกร้อยใหม่หรือว่ฟิลเลอร์หรือฉีดสเต็มเซลล์ลงบนผิวหน้าเข็มละแสนแปดเลยนะคะเป็นคนเดียวที่คิดค้นและฉีดสเต็มเซลล์ให้กับดาราฮอลลีวูดชื่อดรนาธานนิวแมนเป็นคนแรกที่คิดคน้นกดแฟกเตอร์มากกว่า200ตัวได้รับรางวัลโนเบลระดับโลกเกี่ยวกับเรื่องสเต็มเซลล์ค่ะครีมเซ็ตนี้มี4ชิ้นประกอบด้วย1 ลีนเซอร์สำหรับล้างหน้าล้างเครื่องสำอางล้างสารเคมีเซียลอยดีท็อกผิวลดริ้วรอย20%ในครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะ 2. เซรั่มเซรั่มตัวนี้สำหรับลดริ้วรอยฝ้ากาดหรูสิวถุงใต้ตาแผลเป็นสร้างเซลล์ผิวใหม่แล้วก็แก้ร้าท้องลายหรือว่าปลูกผมแล้วก็ใช้แทนไอคีมได้นะคะตัวที่3 d มเดคีน มีกันแดดในตัว f p f 3 0เป็นอาหารผิวเติมล่องลึกริ้วรอยผิวขาวผัดเซลล์ผิวฝ้าค่ะตัวสุดท้ายนะคะในครีมยกกระชับหน้า v ีเช e สร้างผิวแพ้ง่ายให้แข็งแรงเพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงผิวแล้วก็ทำให้ผิวหน้านุ่มเด้งขึ้นค่ะครีมเซตนี้เป็นสินค้านำเข้าจากอเมริกาทั้งชุดใช้ได้นาน2-4เดือนลดลิ้วรอย20%หน้ายกกระชับทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ สนใจติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้ให้คุณนะคะวันนี้แอนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบายบาย